นะครับ สวัสดีครับพี่น้องกับผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ มื้อนี้ บ่ได้พาไปเที่ยวไสนะครับก็ พาน้องๆหลานๆมา แกะกระเจี๊ยบแดงครับ กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบแดงที่ Winya ปลูกนะครับเนาะที่เคยลงคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะ ก็คือ
หนูไม่กินน้ำโค้กแล้ว
ช่วงนี้กระเจี๊ยบ แดงนี่มัน มันแก่นะครับมันแก่แก่หลายแล้วนะครับมันมันแก่แห้ง มันแก่แห้งแล้วก็เลย อ่าพอเราไปขายสดอ่าหน่วยสดนี่มันอาจสิบ่
ตากำลังไลฟ์สดอยู่ลูกอย่าไปกวน
บ่ บ่มีน้ำหนักนะครับ
ไงนะ
ก็เลยมาแกะแกะเม็ดออกครับแกะเม็ดออกนะครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวพ่อโทรหาใหม่นะช่วงบ่ายนะ
จริงๆมันจะเป็นแบบนี้นะกระเจี๊ยบเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเออเออมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับว่าท่านแกะเม็ดเด้อนี่เห็นบ่ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ เนี่ยพอแกะเม็ดออกแล้วนี่ครับนี่เม็ดมันเนาะเม็ดกระเจี๊ยบเฮานี่เป็นสิ คือเม็ดปอเฮานี่พี่น้องคือเม็ดปอเฮานี่นะครับเนาะครับเนี่ยพาหลานๆมามามื้อนี้ซอยกันเฮ็ดนะครับเนาะสองกระสอบเนี่ยครับ มาแงออกพี่น้องแงแง อันนี้บ่บ่ได้ซื้อมาเลยครับนี่เฮ็ดเอง นะครับ เฮ็ดเองผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดมาจานสมมือเก่านะครับจานสมจานสมพร จานสมเพชรกับเขาเก่งๆนะครับเนี่ยวิธีแงนะครับเด้อแบบนี้นะครับเด้อ วิธีแงเฮาแงเข้าไป เห็นนะครับ มันจะเป็นลักษณะสิ นี่เม็ดเม็ดมันสิออกมาแบบนี้บ่ครับเนาะ เป็นหยังจังได้มาแงพี่น้องเดี๋ยวสิบอกเหตุผล การเฮาขายสดช่วงนี้ น้ำหนักบ่มีครับเพราะว่ากระเจี๊ยบมันมันแก่ กระเจี๊ยบมันแก่นะครับ แก่แห้ง จนจนเม็ดแตกมาครับเม็ดเม็ดแตกเลยมา เม็ดแตกแล้วน้ำหนักมันบ่มีครับเฮาเก็บกระสอบนึงนี่ปกติสิได้สิบกิโล ตอนนี้กระสอบนึงสิได้ประมาณห้าถึงหกโล ลดไปครึ่งต่อครึ่งนะครับเนาะพี่น้อง ก็เลยแบบว่า หาวิธีเขาเอิ้นว่าแปรรูปนะครับแปรรูปกระเจี๊ยบจากขายกระเจี๊ยบสดมาเป็นกระเจี๊ยบแห้งก็คือแง่เม็ดออกนะครับแง่เม็ดออกเนี่ยนี่นี่นี่ที่แง่แล้วนะครับเด้อนี่ที่แง่แล้วเนาะ ครับที่แง่ออกแล้ว นะครับเนาะ บานี้หันแง่ตากแดดประมาณหาแดดเพิ่นบอกเนาะหาแดดมันแห้งๆนะครับเนาะ หาแดดไปขาย ว่าข้อมูลบ่ทันนี่ชัดเจนว่าสิขายสิซื้อโลเท่าใด บางท่านก็ว่าโลละร้อยกว่าก็มี บางคนก็บอกว่าเจ็ดสิบบาทก็มีนะครับเนาะบ่ทันได้ฮู้แท้จริงนะครับเนาะ มีฉะนั้นเดี๋ยวก็คอยติดตามเบิ่งว่าสิเป็นแบบใดนะครับเนาะเนาะ อาจสิมาให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าแย่แล้วมันเป็นจังไดแย่เม็ดออกแล้วนะครับเนาะอาจจะเป็นจังไดนะครับ ครับมาติดตามเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวเข้าไปตามเบิ่งครับพี่น้อง ครับ อันนี้หนุ่มตีน้อยนะครับเพิ่นมีช่อง YouTube ช่องหยังครับช่องหยัง
พี ที เจ เอ็กซ์ ทู ครับ
อ่า ยู เค ทู โน่นนี่ตั้นมีช่องหยังบ่ล่ะ
บ่มีครับ
เอ่อบ่มีนะครับเนาะอ่ามีร้านน้อยยังเรียนหนังสืออยู่ครับช่วงนี้ปิดเทอมเนาะก็ได้มาซอย Winya แกะกระเจี๊ยบแดงนะครับเนาะนี่ครับที่แกะแล้วเห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ที่แกะแล้วอ่านี่นี่เบิ่งดูครับ
ใส่นี่
นี่ นี่ครับแกะแล้วเด้อเห็นบ่ นี่ เป็นหูโซครับเป็นหูโซเลยเม็ดนี่บ่มีเลยครับนี่เม็ดสิบ่มีเห็นบ่เนี่ย เป็นหูโซออกไปเลยนี่ บ่มีเม็ดเด้ครับนี่ นี่แหละครับคือตากแดดไว้เนาะตากแดดไว้ตั้งหลายหลายแดดจนเขาจะว่าวันหาแดดแดดดีๆ ช่วงนี้หน้าหนาวนี่บ่ต้องห่วงแดดนะครับเนาะ แดดดีนะครับบ่ต้องโดนกระแห้ง แดดนี้วิญญาณ วิญญาณเลยก็เลยต้มสู่หลานหลานกินพี่น้องนะไปเบิ่งนะครับว่าต้มเป็นจังไดรสชาติสิเป็นจังไดเนี่ยให้หลานหลานหลานมาซิมเบิ่งนะครับเนาะ นี่นี่กระสอบนึงครับนี่กระสอบนึง ปกติกระสอบนี่สิบกิโลครับเดี๋ยวนี้ได้ประมาณห้ากิโลประมาณนั้นนะครับนะนี่ นี่ครับเอา หลักหลายซิมเบิ่งบานเอานี่ครับกระเจี๊ยบแดง อ่านี่นี่ครับนะ
ครับ
อ่าอ่าเอาซิมเบิ่ง โอ้เป็นไดเป็นไดรสชาติกระเจี๊ยบแดงสด
ครับครับ
อ่านี่ <laughs> กระเจี๊ยบแดงสดครับก็จะว่ามีประโยชน์มากมายเลยกระเจี๊ยบแดงนะครับเนาะเนี่ยกระเจี๊ยบแดงต้มนะครับเนี่ย นะครับคือกระเจี๊ยบแดงต้มเฮาคือ Winya บ่ได้ปล่อยให้แห้งครับต้ม ต้มแบบแบบนี้เลยต้มแบบสดๆจังซี่เลยแกะแกะเม็ดออกก็ต้มเลยครับต้มกินเลยนะครับเนาะเนี่ย เนี่ย Winya ซิมไปเบิ่งครับพี่น้อง นี่ สุดยอดเลยครับกระเจี๊ยบแดงนี่แดงตรงเลยครับเขาจะว่ามีประโยชน์มากมาย สรรพคุณนะครับเป็นยาพ่อ เป็นเขาเอิ้นว่าอะไรไง อ่า สาร ต่อต้านสารอนุมูลอิสระนะครับนะเขาจะว่าได้นะครับนะกระบำรุงร่างกาย วิตามินซีหลายๆนี่เพิ่นว่าอยู่นั่นนี่เนาะครับ เนี่ยเห็นบ่ครับกระเจี๊ยบแดงกระเจี๊ยบแดงนี่ครับนะ มีประโยชน์ครับพี่น้อง โอ้ แซ่บตัวนี้นะ โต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  แซ่บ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  เอาพี่น้องเบิ่งจังซี่แหละครับเนาะเอาให้ลูกให้หลานมามาซอยแก่เพราะว่า หลายเพราะว่า Winya ปลูกไว้ไร่นึงนี่ บ่น้อยนะครับยังยังเก็บได้เป็นตันหมดแล้วครับช่วงนี้เนาะเป็นตันหมดละ แต่ว่ามัน ช่วงนี้มันไปขายสดบ่ได้ครับเพราะว่า หมากมันแก่แก่แล้วน้ำหนักบ่มีนะครับอาจสิว่าเบาหน่อยนึงแต่อยากได้ดีก็มาแกะเม็ดออกตากแห้งขายนะครับเนาะ เอานี่แหละครับพี่น้องอันสนใจ อันสนใจกระเจี๊ยบแดงหรือพันธุ์กระเจี๊ยบแดงไปปลูกนะครับเนาะก็ติดต่อมาทาง Winya เด้อเดี๋ยวสิให้เบอร์โทรไปนะครับเนาะ เสเบอร์โทร พี่น้องสนใจก็เอาโทรมาหา Winya กันได้เด้อครับเด้อ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า สอง สาม แปด สองนะครับเด้อโทรมาหา Winya เด้อเอาพันธุ์ไปปลูกก็ได้ครับ ปลูกแล้วก็ สิขายสดก็ได้พี่น้องลองหาตลาดเบิ่งสิสิมาแก้แห่งคือ Winya นี่ก็ได้แล้วไปขายก็ได้เนาะ เม็ดมัน Winya บ่เอาเงินนะครับให้ฟรีเลยเพื่ออยากได้ก็มาแต่ว่าตัวตัวเนื้อมันที่ปลูกไอ้ที่ตากแห้งเนี่ยขายนะครับขายขายโลละร้อยเพื่ออยากได้ก็โทรมา ตากแห้งนะครับเด้อ โลละร้อยบาทเนี่ย จริงๆอยู่ต้องตลาดเพราะว่า ร้อยแปดสิบบาทที่ผมเข้าไปเสิร์ชกับเบิ่งนะครับเนาะ กระเจี๊ยบแดงพัน พันต่างประเทศนะครับเด้อดอกใหญ่ๆนะครับดอกบักใหญ่เลย เนี่ย หลานไส้มาซอยนะครับ เบิ้งมื้อนี้กินกระเจี๊ยบแดงโชว์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ อ่ะกินเบิ่งลากินเบิ่งเอาโชว์เลย
อ้าว
เป็นยังไงรสชาติอ่าบอกบอกเลยบอกเขาเจ้าเลยว่ารสชาติเป็นไง
เยี่ยมครับ
แซ่บครับ
อืมอ่าแซ่บ
แหวะ หวาน
หวาน
แล้วก็เปรี้ยว
เออ
ส้มๆจักหน่อย
ออกสมจักหน่อยครับนี่เห็นบ่ความสมของมันคือเป็นวิตามินซีนะครับเนาะ วิธีต้มนะครับเด้อขันเฮาต้มมะกระเจี๊ยบสดๆนี่ก็คือ คือเอา
อันแมน
ขันบ่จะแกะหน่วยเนาะครับขันบ่จะแกะเม็ดมันออก เฮาเอามาล้างล้างล้างก็ต้ม ต้ม น้ำเดือดๆเดือดๆพอน้ำมันแดงจะไว้เนาะเฮาก็ตักเม็ดมันออกครับตักตักดอกมันออก
มันกระเด็นใส่กัน
ให้น้ำมันเด็ด แล้วก็จังอ่า จังเอาน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงนะครับเด้อจังจังสิแซ่บน้ำตาลทรายแดงเนาะ ใส่ลงไปให้ผู้มักหวานก็ใส่ให้พอประมาณนะครับจัก สองสาม ช้อนนะครับ นะครับเนาะคันผู้อยากกินบ่หวานแห้งก็ ใส่หน่อยๆ ใส่เกลือแน่ๆต้องใส่เกลือนำหน่อยๆเลยครับเด้อใส่เกลือลงไปตอนนั้นเนาะนะครับเนาะวิธีต้มนะครับให้มันแซ่บคันผู้ใดบ่อยากกินต้มเม็ดมะนาวก็เอานี่ล่ะ เอาเอาเอาแกะออกกันก็ได้ครับจังจังจังไปต้มนะครับเนาะ เจี๊ยบแดงแล้ว Winya สิซิมให้เบิ่งพี่น้องแซ่บอีหลีเหรอ แซ่บกระดอกกระเดี่ย เนี่ย โอ้ แซ่บอีหลีครับ โอ้ เฮีย <laughs> สองกระสอบด้วยพี่น้องมื้อนี้แกะสองกระสอบ สองกระสอบประมาณแปดโล แปดโลนะครับนะนี่ นะครับนะมื้อนี้หลานๆมาซอยแกะนะครับผมเนี่ย แนวแกะนี่ก็บ่ได้ซื้อนะครับเฮ็ดเอาเนี่ยครับเฮ็ดเอาโฮมเฮานี่อ่ะนี่นี่โฮมเฮานี่ครับ
ด้ามจับ
เออด้ามด้ามจับโฮมเฮานี่ไปตัดออกเอาโฮมห้างนะครับจะไปโฮมดีเด้อนี่นี่มันคนละมีมีหลายรุ่นนี่บ้านรุ่นนี่ก็รุ่นใหญ่นะครับนี่อ่านโฮมเฮากัน แท่งเลยครับแท่งปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเป็นดอกเอาวิธีแท่งนี่ ไงวิธีแท่งอ่ะตีหน่อยแท่งเบิ่ง
นะครับ
เออนี่ครับ
แห้งเข้าไปบางก้นมัน
เออนี่ครับนี่
แล้วก็ให้มันออกมาเม็ดจังซี่แล้วก็
เออนี่เห็นบ่ครับ อ่าเอาเอาตัวใหญ่เอานี่ต้นไอ้ตั้นแท่งเบิ่งมันเอาดอกใหญ่แท่งให้เจ้าเบิ่ง
ไว้
ดอกใหญ่ แท่งเบิ่งเออครับแท่งแบบมาเลยครับแท่งเข้าไปเลย เห็นไหมครับหน้าเม็ดมันสิออกครับเม็ดสิออกแล้วก็เหลือแต่ดอกนั่นละเหลือแต่ดอกมาเลยเห็นปะ เนี่ยครับ บ่ยากพี่น้องเนี่ย เบิ่งเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับเนาะ บ่ยากบ่ยาก อืมเนี่ย ง่ายๆนะเห็นปะครับ หลุดปุ๊ดหลุดปุ๊ดออกง่ายๆบ่บ่บ่ยากครับบ่ยากเห็นปะ หลานๆก็เฮ็ดเป็นนะครับ นะลูกๆกับหลานก็เฮ็ดเป็นบ่ยาก อืม มื้อนี้มาซอยเฮ็ด ต้มน้ำเก็บกินให้กินพร้อมนะครับเนาะ สูตรเด็ดก็คือสูตร แม่บ้านนะครับเนาะก็คือ เพิ่นแกะออกจังซี่ล่ะเอาเอาแกะเม็ดออกนะครับเพิ่นก็ไปต้ม ต้มบ่หลายเด้ครับประมาณ สิบดอกประมาณนั้น นะครับโดยประมาณเด้อครับเด้ออาจสิน้อยก็นั่นก็ได้ นะอยากเข้มข้นก็สิบกว่าดอกครับเนาะอาจจะเข้มข้น ต้มเดือดๆพอมันเดือดปุ๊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 ดเฮาก็เบิ่งน้ำแดงครึ่งๆแล้วก็ตัก ตักดอกมันออก ตักดอกแล้วเฮาก็จังเอาน้ำตาลลงไปใส่ อ่าสักสองช้อนสามช้อนนะครับเนาะ หันจากหวานก็สี่ช้อนเพิ่มไปนะครับเนาะ แล้วก็เกลือจักหน่อยอย่าลืมเกลือเด้อพี่น้องต้องใส่เกลือเด้ออย่าลืมเกลือหันบ่ใส่เกลือบ่แซ่บนะครับต้องใส่เกลือจักหน่อยนะครับเนาะ เอาพี่น้องมันสิเป็นเกร็ดความรู้เนาะสำหรับอ่าผู้เฮ็ดกระเจี๊ยบแดงเอาไว้กินนะครับ คือสมมุติว่า อยากต้มกินก็ได้นะครับหรือผู้ใดอยาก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 ได้พันธุ์มันเนาะครับเนาะนี่เม็ดมันอยู่นี่ เดี๋ยวแม่ใส่เบิ่งมันนะครับเนาะนี่ นี่เม็ดมันครับเม็ดที่แกะออกแล้วนะครับเนาะนี่เม็ดที่แกะออกแล้วนี่นี่เห็นปะ คือเม็ดปอเฮาแหละพี่น้องคือเม็ดปอเฮาเนี่ยเนี่ยคักๆเลยนี่ เป็นคือเม็ดปอเฮาครับอ่านี่เห็นซุ่มแห้งครับหน้านั่นแกะเบิ่งเลย แกะเบิ่งดูนี่ตันตัน ตันนี่เห็นปะฮะ นี่เออนะครับเอาเอาเอาเม็ดมันใส่มือเขาเจ้าเบิ่งดู เม็ดมันเออนี่คือเม็ดปอเฮานะครับเห็นปะ คือเม็ดปอเฮาเลยคือเม็ดปอเฮานะครับเห็นปะนะครับอันพี่น้องอยากได้ก็โทรมาหา Winya เด้อ Winya จะบอกเบอร์โทรเด้อ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า สอง สาม แปด สองนะครับเด้อ Winya พาเที่ยวนี่แหละครับเนาะเอาเม็ดนี่ผมจะให้ฟรีครับให้ไปเพาะเองเลยนะครับผมจะให้ฟรีโทรมาเลยครับเด้ออยากได้ไปปลูกนะครับเนาะ ครับครับ เอาสั้นนะครับเอาพี่น้องบ่บ่บ่หลายนะเอาเอาแค่เป็นเก็บเก็บเก็บความรู้นะพี่น้องเก็บความรู้สำหรับ ผู้ที่มีกระเจี๊ยบ ซึ่งว่าจะเอามาแปรรูปนะครับไปขายสดอาจสิบ่ได้ราคาเพราะว่า อ่ามันเบานะครับมันเบาเขาก็มาแท่ง แท่งแล้วก็ตากแดดนะครับ แล้วก็เพิ่มมูลค่าขึ้นมา ของบางอย่าง มองไม่มีค่าพอแปรรูปออกมานะครับแปรรูปออกมา อาจจะมีค่ามหาศาลก็ได้นะครับเพราะมันเป็นยากระเจี๊ยบแดงเป็นยาเป็นสมุนไพรชั้นดีนะครับนะเอาพี่น้องเอาสละสั้นๆง่ายๆเลยใจความเลยพี่น้องเนาะ มื้อนี้ แท่งเม็ดกระเจี๊ยบไปน้ำกินน้ำกระเจี๊ยบไปพร้อมนะครับ หลานชายมามาซอยนะครับเนาะเอ้าเท่านั้นเลยพี่น้อง ครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับนะครับอ่าครับขอบคุณหลายนะครับเนาะเอา Winya กะบ่มีอย่างไรก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ได้ความรู้ก็อย่าลืมโทรมาหา Winya หรือคอมเมนต์ให้ Winya เลยครับเด้อ กระเจี๊ยบแดงนะครับแปรรูปนะครับตากแดดนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
เก็บ insert เก็บ insert